สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนลนะคะ เราก็มาหาเห็ดเนาะ นี่ เห็ดที่แอดได้วันนี้นะคะแอดไม่ได้ถ่ายตอนที่เจอเห็ด นะเพราะว่า คนมันเยอะกลัวไม่ทันเขา กลัวคนอื่นได้ยิน ก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนนี้แอดก็พาเลาะดูบรรยากาศนะคะเผื่อเจอเห็ด ก็มากับแม่ เจ้าของบ้านที่แอดเช่าอยู่ มันก็หนีแม่เขาก็วนมาที่เก่านี่ นี่เด้ต้นอะไรนี่ ตอนนี้เราก็เดินวนไปวนมาที่เก่า นี่เจอแล้วหนึ่งดอก นี่โอ้ยดอกหนึ่ง ฮะ เดินเลาะ สิ วันนี้ได้เห็ดไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเห็ดมันจะหมดแล้ว เรามาตอน6 โมง FC มากับแม่เนี่ย เห็นได้หอยเขาเขี่ยเอา แม่สองคน นะคะ นายแม่ขอดูเห็ดแม่หน่อย ได้เยอะไหมวันนี้นะ นี่ อันนี้ของแม่
อันนี้ของลูก
อันนี้ของลูกนะคะ เราก็ได้ เท่ากัน เราจะลงโคกไหมวันนี้นะ ถ้าแม่ออกไปทางไหนเดี๋ยวก็ไปที่เดิมอีก
ไม่ลง
ฮะ โอ้ยยังเกาะ ฮะ
เอาที่แรก
จื่อไม่ได้นะ เห็นอะไร ขาวๆ ก็ไปดูก่อนนะคะ อะไรไม่รู้ดอกขาวๆ เห็ดดิน โอ้ย นี่เจอเห็ดดิน นี่ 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 เห็ดดิน แม่ ฮะ บอ เห็นแต่เห็ดพึ่งขม ฮะ อีหยังนะแม่ เมื่อวานเราบ่เห็นเนาะ ฝนตกเมื่อคืนเหรอ
เห็ดดินออกเห็ดดิน อันนี้มันหมดละ
รอให้แดดออกนู่นแหละเห็ดดินถึงออกนะ โอ้เห็ดพึ่ง เจอเห็ดพึ่งใหญ่พึ่งยักษ์
เดี๋ยว
โอ้
แม่เอาเห็ดปลวกก่อนจ้ะ
เหรอ
ยังไง
มันไม่ใช่ โหมันเท่าเลยเนี่ย
โอ้ยเอา
กินได้หรือเปล่า
กินได้หรือวะ มันยังแข็งอยู่นะเอาเลย
นี่นะคะ FC
มันยังแซ่บ เหลือดอกเดียวง่ายๆ
เดียว เห็นเห็ดอะไร มันเท่าหมดแล้วมันเกิดแต่เมื่อวานแล้วเราไม่เห็น เราจะเจอไหมเห็ดปวก เราจะมีนาทีระทึกเจอเห็ดปวกเยอะไหม เหมือนเมื่อวานไหมจ๊ะ โอ้ยแม่เบิ่งนี่เขาเขี่ยเอาทั้งหมด เพิ่งเขี่ย นี่ ฮะ แม่นบอก ยังไม่เจอเห็ดเลย FC ตาลายหรือเปล่า ไม่เจอเห็ด เจอแต่เห็ดในคุนี่แหละ ฮะ บ่ แถวได้เอาดอกจูมเมื่อวานนี่ ให้แม่ บ่ ถ้าอันเฮาบ่เห็นนะมื้อนี้มันต้องบาน เราก็จะพักก่อน เราก็จะรอ เห็ดดินออก เจอเห็ดอะไรจ๊ะ
แม่เห็นละโงกอีกแล้ว
โอ้ไหนดูสิเห็ดละโงกเป็นยังไง
เบิกกันแม่
เห็ดละงากเลยแม่เอ้ย
โอ้ยเห็นละโงกแน่นอนใช่จริงๆนี่ใช่จริงๆนี่ไง
ฮะ ไหนขอดูหน่อย หน้าตาเป็นยังไงโชว์หน่อย
นี่ไง นี่ไงโชว์นี่
โอ้นี่แม่ได้เห็ดละโงกนะคะ
มันกำลังออก
กลัวเป็นเห็ดละงากบอกแม่ว่าดูดีๆก่อน โอ้นาทีระทึกเจอเห็ดละโงกแม่เห็ดละโงกพวมออกนี่ กำลังนี่ เพราะมันเป็นไข่อยู่ เนาะ อย่าบอกใครเห็ดละโงกออกเดี๋ยวเขามาก้านเอา
โอ้โหนี่สาม
ได้3ไข่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะนี่ดูเห็ดในคุนี่เมื่อกี้เจอเห็ดละโงก